นี่กำลังจะ เราจะได้เห็นกันในไม่ช้านะครับผมอีก 1 วันกับอีก 3 ชั่วโมงนะ ถามว่านานไหมนานครับนานใช่นานครับ ตัวโคโค่สำหรับใครที่สมัครไม่ทันนะครับผมก็บอกไม่ทันเหมือนกันนะครับผมพอดีว่าไปเห็นมานะก็ไปสมัครกันนะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมได้อะไรมาผมมาแจกนะครับผม อันนี้ลืมเลยเว้ย อันนี้ IDO นะครับผมของ ตัว Art All Art นะครับผม มองว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจโปรเจกต์หนึ่งนะเพราะอะไรเพราะว่าตัว founder ของเขานะครับผม แล้วก็ตัว developer นะค่อนข้างที่จะ มีฝีมือนะครับผม Alexander Fro กับคนนี้เนี่ย สองคนนี้ค่อนข้างที่จะ มีฝีมือในแวดวงศิลปะมาก่อนนะครับผมแล้วก็เป็น VR Art All Art ด้วยนะครับผมแล้วก็ ทำ Digital Director มาก่อนนะ เก่งครับเอาง่ายๆคือเก่งครับ แล้วก็อีกคนนึงก็ Alexander Fro นามสกุลอ่านผมอาจจะอ่านไม่ถูกนะครับแต่คุณ Alexander เนี่ยค่อนข้างมีประสบการณ์ในด้านตัวนี้มาก่อนนะครับผมด้านศิลปะนะ จบตัว Art Market Economic มานะครับผมถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถอีกคนหนึ่งนะครับผมในโลกใบนี้นะ แล้วก็จากที่เราได้เห็นนะครับผมเขาเป็นคนมีความสามารถในการพูด5ภาษานะครับดัชอังกฤษนะครับผม Spanish Francois น่าจะเป็นฝรั่งเศสนะครับผมแล้วก็อิตาเลียนนะครับ Italianist นะครับผม สมัครกันได้นะครับใน IDO นะครับผมแล้วก็วิธีการสมัครก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นครับผมแค่คุณเลือก wallet ของคุณนะครับผมสามารถเลือกใน option ที่เขามีได้นะจริงๆแล้วผมไม่ wallet ล่างๆผมไม่ค่อยได้ใช้นะส่วนใหญ่ผมใช้ Phantom กับ จริงๆก็ใช้ Phantom อย่างเดียวแหละ Sollet ผมก็แทบจะไม่ได้ใช้นะ ก็เข้าไปนะครับผมง่ายๆนะ หน้าจออาจจะไม่ได้เห็นตัว Sollet ตัว Phantom ของผมนะครับผมแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมในการ ที่คุณจะไอ้นี่นะจากนั้นพอเราไอ้นี่เสร็จปุ๊บนะครับผมกด start whitelist ไปนะครับผม ยังทันอยู่นะในเวลานี้ยังทันอยู่นะครับผมเหลืออีก7ชั่วโมงนะครับผมที่คุณสามารถ จอยกับเขาได้นะสำคัญที่สุดก็คือตัวนี้ครับผมที่คุณต้องโหลดมานะครับผมตัว Civic Mobile นะแอปตัวนี้ผมไปเช็คดูแล้วนะครับค่อนข้างปลอดภัยสูงพอสมควรนะแต่แน่นอนที่สุดอะถ้าคุณผูกโยง รหัสกับ ตัวอีเมลนะพยายามเปลี่ยนเป็นอีเมลตัวอื่นนะครับผมสำหรับการที่คุณใจนี่นะแล้วก็คุณก็สมัครไปนะครับในส่วนขั้นตอนการสมัครไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับทำตามขั้นตอนของเขาเลยนะครับผมคือกด start Verification นะครับผม แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันมานะครับ สแกนแอปครับผมแน่นอนที่สุดว่ามันจะมี backup นะครับผมในGmail นะ ซึ่งผม ทำในคอมพิวเตอร์ไม่ได้ต้องขออภัยตรงนี้นะครับผมแต่คิดว่าทุกคนน่าจะทำได้นะไม่มีอะไรยุ่งยากจนเกินไปนะครับผมแล้วก็สแกน issue ต่างๆนะครับ อันตัวนี้มันจะไม่มีตัว seed นะใช้ตัวระบบ จดจำใบหน้านะครับผมหรือ AI อัลกอริทึมนะครับผม ผมว่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาดูใน IDO ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เตรียมเหรียญโซไว้ด้วยนะครับผมส่วนหนึ่งเพราะว่าน่าจะต้องใช้เหรียญโซนะครับ เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผม ผมป้อมนำมา Escape นะครับ และนี่คือแก้วนะครับผม ใช่ครับผมทุกคนครับ แล้วก็นี่คือแบรนด์อาหารเสริมไม่ใช่สิ แบรนด์อาหารเสริมมันแหละ เขาส่งมาให้ลองแล้วก็ลองนะครับ เราเป็นพวกทาสการตลาดนะครับ ราคากล่องอยู่ 1,290 บาทนะครับผม ใครแพ้ปลาก็ ต้องดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันควันมันลอยๆวะ เดี๋ยวนะ ผงมันลอยดีจริงๆเลย เดี๋ยวนะ ลอยเป็นไอเลยเว้ย จากนั้นคุณก็คนนะครับผมให้เข้ากันนะครับ เขาไม่ได้เข้าเป็นสปอนเซอร์ผมนะครับผมแต่ ส่งมาให้ลองนะครับเราก็ลองนะครับผม มีอะไรส่งมาลองหมดอย่าง ใช้น้ำขวดหนึ่งนะครับผมสำหรับการละลายนะจริงๆแล้วมันใช้น้ำ500 มิลลิลิตรแหละครับผม แล้วก็ตัวส่วนของเดี๋ยวนะขออ่านก่อนแป๊บนึง โคเอนไซม์ Q10 นะครับผมกรดแอสคอบิกนะครับผมแล้วก็คอลลาเจน type 2แล้วก็คอลลาเจนเปปไทด์นะครับจากปลาทะเลนะครับผม แน่นอนที่สุดนะครับผมมันไม่มี ไม่ใช่สิ่งที่ป้องกันโรคนะครับผม ผลิตโดยบริษัทวิงไวนะครับผมว่ากันไป ดมกลิ่นก่อนนะครับแป๊บนึงนะ อืม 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 ครับผม มันคือโฆษณา โอเค